เอาใหม่เอาใหม่ เอาละครับ รังจำๆเลย โอ้ทำไมเป็นแบบนี้มันไม่ใช่พึ่งไม่ใช่เป็นผึ้งใหม่ซะเด้อ โอ้รังขาวครับรังขาว เห็นเรานิดนึง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านครับหล่อเหลือหลายหมายน้ำผึ้งป่าพร้อมด้วยพานชัยเสาห้าครับ ก็วันนี้ก็ออกตามล่าหาความหวานครับตามล่าเล็กใน <laughs> ดอกมาตามป่ายางพาราครับดอกยางพาราเต็มเลยครับแต่ว่าไม่เห็นผึ้งตอมจักตัวดอกดอกยางพารา ก็มาเจอผึ้งอยู่รังหนึ่ง ก็
เขาบอกว่าพึ่งไอ้ยางพาราเอา
อะไร
เอากลางคืนไม่ใช่เนี่ย
อืมว่าผึ้งเอากลางคืนมันใช่หรือเปล่าครับ ถ้าถ้าถ้าเอาดอกยางพารากลางคืนก็อาจจะมีน้ำ เดี๋ยวลองไปดูกันครับผึ้งรังโกสวยๆอยู่ครับ
ขึ้นขึ้นนั่นไป
นี่ครับรังผึ้งรังใหญ่พอสมควร ต้น ต้นอะไรนี่ต้นกระหาดเนี่ย ต้นกระหาดครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่าจะมีน้ำอย่างที่เขาเล่าลำลือกันไหมว่ายางพารามีน้ำ โอเคครับไป ครับขึ้นมาก็เกือบถึงรังผึ้งแล้วนี่ ใกล้ๆรังก็ใหญ่พอสมควรเลยแล้ว รังใหญ่ครับ พร้อมด้วยกองเชียร์ครับขึ้นต้นข้างๆมา <laughs> กองเชียร์ครับขึ้นมาเชียร์ถึงรังเลย โอเคครับเดี๋ยวจุดครบก่อนครับ เอาละจุดครบแล้ว หาบนยืนดีๆก่อน โอ้ยแม่เจ้า ขึ้นมาแล้วรังใหญ่ ครบก็ไม่อยากจะติดอีกแล้วนี่ ครบไม่ได้อีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ เอาละครับ รังจำๆเลย โอ้ทำไมเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นผึ้งใหม่ซะเด้อ โอ้รังขาวครับรังขาว เห็นเรานิดนึง ครบก็ไม่ติดดอกครับดับแล้ว ครับเอาน้ำยางพารา อยากดู ครับหัวน้ำ <laughs> นิดนึงปิดตาอยู่นิดนึงครับ <laughs> โอ้ไหนว่ายางพาราน้ำดี โอ้ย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 
หาอะไร ลำหมดพึ่ง
<laughs> แล้วรังก็ถอดกลางแล้ว ไม่แต่ได้ขอบขอบครับ
เดี๋ยวตกแล้วปล่อยไว้
โอเคครับเดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องก่อนครบมันก็ไม่ติด โอเค ครบก็ดับหมดแล้ว ไม่ต้องใช้นี่
ยืนนี่ลุกขึ้นยืนเนี่ย ขึ้นยืนแล้วถ่ายรูป
น้ำดอกยางพาราเอาบินมาล่ำหูแล้ว กำลังจิต จิตตานิดนึงมันดูดหมดแล้วเนี่ยแหละ น้ำมันดูดหมดแล้วครับ น้ำมันดูดหมดแล้ว แต่ลัง เห็นไหมเนาะพี่น้องเนาะ
มาตะปัดให้หมดเท่าไหร่
ด้านนี้ไม่เห็นเลย เห็นไหมเนื้อน้ำ เดี๋ยวเตรียมถุงออกก่อนเดี๋ยวถุงออกเลย เอาถุงแปดคูณสิบห้าแปดคูณห้ามาใส่กันเลยเนาะน้ำรุ่นนี้
อืม พึ่งแสดงว่ามัน พึ่งพึ่งจะหยอดน้ำนั่นนี่ ใช่ไหม
ใช่
พึ่งจะหยอดน้ำหมด
มันเป็นเครืออะไรเครือหัวด้วน
ปากน้ำกันเนี่ย
ไปดูมดก่อน
จะดืด จริงแต่มันจะดืดวะ <laughs> ลิ้นจะมีน้อย
ต้องอย่างนี้ โอ้ย หัวน้ำจะสิบโลนี่แหละวะ <laughs> น้ำสิบโล
น้ำยาง น้ำยางพารา
น้ำยางพารา มันแม่นไหม หัวถึงน้ำยางพารานี่ ไม่เคยเห็นเอา น้ำยางพาราทีหรอก ไม่เคยเห็นผึ้งตอมนะดอกยางพาราเลย มันมีดอกไม้หลายๆอย่างนะครับตอนนี้กำลังใกล้ที่ออก
กำลังใส่น้ำ เขาใส่แล้วเขาเราทีหลังทีหลังดังกว่าอยู่แล้ว
มันนัด เออ โอ้ยเหนียวแท้ น้ำใดดอกจัก พอขวดเอ็มร้อยไม่ดู อ๋อ เบาหวังเลย จัดการล้างเลย
ปล่อยหัวตามไปไปพี่ ปล่อยหัวตามไป
เหยียดนะมีแต่กิ่งคุ
นั่นแหละ
มีแต่กิ่งไป ครบก็ไม่ต้องใช้แล้วนะ
แค่นั้นแหละ
เอาออกไม่เป็นไร ไม่ก่อน
นักเบี้ยนะเพราะว่าดูแล้วมันจะใส่น้ำ ทุกวันมันใจเลยนะ เป็นแม่นเป็นนั่นเลยนะ
น้ำคือลามคอนซะด้วยนะ
โอเค
อ่ะเหนียวได้ไม่ได้น้ำกับขอล้าง
ลงไปกลาง
ตรงนี้ก็เอาออกเพราะว่ามันจะขาดกิ่ง
จังนะปล่อยมัน ปล่อยมันเตียง ขาดจะปล่อยมัน
พอครับ ปล่อยไว้ให้แพร่พันธุ์นิดนึง ครบไม่ต้องใช่แล้วนี่นะ ทิ้งไปเลยครบ ไม่ต้องใช่ โม่งก็ไม่ต้องใส่
นี่ได้อยู่
โอเคครับไป ครับผมนี่อีกหนึ่งลังครับ ต้นข่อย ไม่ไม่สูงหรอกขึ้นง่ายๆครับลังนี้พันชัยเป็นคนขึ้นครับ เช็คดูได้ว่าน้ำดอกยางมันมีจริงไหม ดูอีกลังหนึ่งครับ ผมคิดว่าผึ่งคงไม่เอานะดอกยางครับในลังนี้เดี๋ยวให้พันชัยขึ้นเช็คดูว่าจะมีน้ำไหม <laughs> โอเคครับผม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
รังถอดหมดแล้วเหลือแต่รอบนอกนิดเดียว โอ้ดูน้ำดอกยางหรือว่าจากสิบโลหรือว่านู่นน่ะรู้สวอสแวหมดเลย โอ้ย โอ้ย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  สวอสแว นี่จักยศไหมน้ำ ยศเดียวก็ไม่มี
คลิปดอกเนาะ
เออ ครับผม ผลสรุปวันนี้ก็คือ ผึ่งแมวดอกยางพารานะครับ ถ้าถ้าเอาดอกยางพารานี่สองลังนี่น้ำเต็มแล้ว นี่จะต้นยางกับดอกยางเต็มเลย รู้ว่าผึ่งไม่ไม่ตอมดอกยางพาราไม่มีน้ำหวานครับ
เสร็จเรียบร้อยสองลัง
เช็คสองลังแล้วครับ โอเคครับผม ได้ก็ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านครับมีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปจากผมหมายน้ำผึ้งป่าสวัสดีครับ